เบิ่งงัวพี่น้อง อันมันคือซุปีละ โตหนึ่งก็หลายหมื่นอยู่เนาะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยโอ้ยว่ามันขอเอาราคางัวก็ได้ ทุกปีเราซ้ำนี่ละว่า เป็นแสน ซุมื้อนี่ละ งัวสี่โตห้าโตกับพอบ่ได้พอสามหมื่น ซื้อมาแพงก็ขายบ่ได้